สวัสดีครับ มื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่อุ้ยว่าสิลงไปใส่ทักใต้ น้ำไหลเป็นตะไนบัดนี้ก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนไปขึ้นไปหน้าโคก แต่ว่าหน้าโคกก็ใส่ที่นึงแล้วละ ไอ้ต้องไปเข็งแต่ว่ามือคืนนี้ฝนตก ถ้ามีปลาคอปลาดุกมา ลองมึงครับ ไปขึ้นหน้าโคกลุย
ที่ได้ป่ะ
นี่ขี่กี่เดือน
นี่ก็นี่ก็ที
หลังแรกหลังแรกใส่เตเว่นแน่มือนี่ว่ามัน บ่ไหวมันใส่เบ็ดหลายใส่หลายจุด ใส่เตเว่นบ่ได้ สิบ่แล้วเลี้ยวฝนตกมาอีก สุกๆมันมาเด้อเจ้าที่สาดเด้อ การขอใส่เบ็ดใส่เบ็ดเด้อ อ่ะหลังแรกหลังสองไป
เอ้ย
ลงไปยังพวกคุณ
เกือบก่อน ถึงตะเนาะมันหาถึงเนาะ ต้องถอดเกือบยางอะ
ไม่ต้องทอด
ถอด
ใส่เลย
มันลึก
<laughs> สวัสดีครับวันนี้พบกับบ่าวฮังรินถิ่นอีสานคือเก่าครับพี่น้อง
มันต้องเจอนี้
วันนี้มา ใส่อยู่ทุ่งนาครับ <coughs> เอาผาน้อยมานำครับวันนี้
มาหัดมาหัด
มาหัดไว้ครับ ผาน้อยมาหัดครับผม กับพญวันคือเก่าแล้วครับอยู่ทงอยู่ทาคือเก่า อืม
อู้หนังคนนี้
เราลุ้นกันว่ามีปลาป่ะครับผม ใส่ปลาอ้อยทำไหมครับเนี่ย
ปลาอ้อย
<laughs>
ฝนมาตกแห้งน้ำท่วมปลาอ้อย ปีนี้ก็เลยใส่แต่น้ำปลาอ้อยนะพอไห้หน้า ไห้หน้าก็เป็นปลาอ้อยเพิ่นแล้วล่ะ
นี่ครับ
จ่อเขาจ่อเขาแล้ว
น้ำขึ้นลึกเหรอ
ตะกี้เป็นทุ่งนาครับเนี่ย ปลูกอ้อยเบิดครับพี่น้อง
ทุกปีก็ใส่ น้ำมูนี่ละแต่ว่ามันเป็นปลาเขา ลงมาปีนี้เป็นปลาอ้อยจ้อย
อืม โอ้เป็นแต่มีอยู่มีมัน
สิบ่มีอยู่บ่สิบ่พอได้ปนเกี่ยวอยู่บ่ อะไร
ว่าเกี่ยวป่ายัง
ว่าปีไก่นี่มันได้ปลาดุกรัสเซีย ตัวละโล
หลุดมาจากสระ
พอมันขึ้นมาแต่บักพงเมื่อวานนี่มันก็ได้คู่หนึ่ง
มอง
ลูก
ที่ไปใส่มือนั้นนะ
เออใช่ยังไงนะ
อืม
ได้คู่หนึ่งมันว่าถือเบ็ด หลังหนึ่ง ไล่คู่ปหลังหนึ่งตัวหนึ่งว่าสันว่า มันคือใจคู่ไรบุ น้ำตื้น เออ
มองหัน เดี๋ยว
โอ้ยมีแต่น้ำ
เกิดมันซื้อมาจาก รัสเซีย
ซื้อมาจากไหนก็
รัสเซีย
รัสเซีย นี่ครับพี่น้องเก็บบูทกับบ่ใส่ครับ
สิละเด็กฝึกไหม หัดให้มันหาอยู่หากิน ใหญ่ขึ้นมาจังสิจักใส่เบ็ด จักหากิน
แต่ยังเมื่อคืนบ่มาจาน
เออย่านยังหรอก
ยันงูบ่
ย่านผี
ย่านอย่างเดียวย่านแต่บ่ได้ เจ้า ไอ้คนในแก้วอยู่วะ
อ่ะไป
มันมีมากครับ ย่างบ่ได้กับผู้รุดตัวสองตัวเลยบักข้อผู้ลุกก็ได้
นั่นเห็นบ่ ปลาส้ม
เพราะน้ำมันอยู่นี่มันบ่ขาดจักเทียนี่
มาตลอดดิ
พอมันอยู่พอของหน้าเพิ่นมาอัดน้ำไว้ตลอด
อ๋อ
แล้วอ่านเอาปลาทุ่มนั่นขึ้นมาอยู่
เบ็ดจากลังมานะ
แปดสิบ
เบ็ดแปดสิบลังครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกครับ ตกชอดแจ้งเลย น้ำน้อยๆอย่างนี้นะ
เออนี่แหละ มันนั่นถือตูบักเครื่องโลกับน้ำซ้ำนี่แหละอยู่บนมือน่ะ คิดว่ามันจะมากิน มันกินก็
อืม เอาแล้วครับพี่น้อง ปลาคอน้อยครับผม เดี๋ยวรอพยุวันมายามครับ
มันมีอยู่แถวนี้สองหมู่แต่ว่าอยู่ปุ่นนั่น มันมีอยู่โอ้ยหลายหมู่อยู่หั่นน่ะ
นี่ ปลาลูกคอก็อีกตัวน้อยละ
นี่แม่ปลาคอกดีๆ
นี่ลูกคอก็อีกตัวน้อยละ
อือ
นี่ครับ
แต้มแรกแต้มแรก
แต้มแรกแหกมันครับ
โอ้ ตัวปลาก็ได้
นี่พี่น้อง
เอาถุงมันใส่กันนะ
<laughs> คือเก่าครับผม ทุกมันคือเก่าครับ
เอาถุงมันถุงน้อยๆละใส่อะ แม่ปลาคอกดี มึงแล้ว
ก็คือหัว
โอ้ยไปเบิ่งหู
ใจนะ
โอ้จอยครับ มีสองหมู่นู่นหมู่หนึ่ง แต่ว่าทั้งพุ่นน่ะอันแม่มันสิตัวใหญ่อยู่ฟังทั้งนั้นอันอยู่
ยกปลาปลา
มันเอาใจที่แรกว่ะ
แม่ปลาโคลูกคอมันตัวน้อยแบบนี้ดิ
โอ้ แต่เขียดแต่หน้ายังตัวน้อยตัวมันยังออกลูกยังเชื่องกันเนาะ
<laughs>
อันนี้ปลามันตัวใหญ่กว่าเขียดแต่หน้าอีกตัวนึง
ทุ่งมันคือเก่าครับพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้อง ปลายังมา ปลาดุกบัวครับ อู้ปลาดุกปลาดุก อู้พยวันปลาดุก ปลาดุกปลาดุก โอ้ยลุดลุดลุด
ที่จะอยู่นี่น้ำเมืองมันสายยังไง มันนี่ก็ได้
ไปแล้ว
เอ้ยเนาะหายากหาซ่าจนเราขุดไป
ปลาดุกครับนี่
โอ้
โอ้โหหมานปลาดุกอีกแล้วครับวันนี้วันครับ
ใครอยู่ซ้ำนี่ไอ้จักสองสามตัวก็กุ้มแล้วละ แต่ว่าสำคัญมันสิมีบ่
มันปลาดุกอีกแล้วครับ <laughs> ฝนก็เริ่มตกแล้วครับพี่น้อง อืมดุกนะ ตัวใหญ่ๆสวยๆครับผม คือเก่าแล้วครับ
ใส่ถุงหมันนี่ละอืม
นี่ เก่าแล้วครับทุ่งมันนี่ก็อย่ามาไล่ลังแล้วครับผมมิดจีรี ลังได้ก็มิดจะลอยจะลอยอยู่
ขึ้นแต่น้ำคลองน้ำเนี่ยป่ามัน
แต้มใหญ่หัวจะได้แต้มเดียวนี่ครับผม
โอ้ยเนาะ มันหายากหาซาแต่ละปลานี่เมืองเรื่อยนี่ โอ้ตัวผู้แท้
นี่
โอ้ย
ถือว่าผ่านแล้วครับผมเดี๋ยวตามต่อครับ ครับพี่น้อง โอ้ตัวเพียน
กันบ่ตายจะไปปล่อยอยู่
ได้ปะ ได้บ้างนี่
บ่ตายแล้วอยู่นี่
ได้ปล่อยบ้างนี่ นี่ครับ ตะเพียนครับผม เออปลาตะเพียนก็กินเบ็ด
โอ้ยกินเบิดแล้ว เนี่ยอันที่กระเดียนนี่มัน กินเบิดทุกปลา
เตรียมตัวไปครับ ปลายัง โอ้ปลาดุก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  ปลาดุกครับผม เห็นไหมครับ ปลาดุกลายอย่างครับ จะรอให้วันกันครับ นี่ ให้วันมาละ
โอ้ยตัวละปน ดูก็ได้
ตัวบนครับพี่น้อง <laughs> นี่
เอาดีก็บ่ได้
โอ้ตัวงามอยู่เด้อครับปลาดุกนะ
รอบละสองตัวรอบละสามตัว
สองดุกแล้วครับ
แต่ว่าปลาตีหลายโพดตามตามอยู่เป็นยังคือบ่กินเวท
ห่างเงียบ่พอ
โอ้ยตีเอาฝนบ่ อันปลาเฮาแล้วฝนอยากตกเนี่ยหามันนี่
นี่ ตัวน้อยก็ตัวเมื่อกี้ครับสองดุกแล้วครับผม
โอ้ยได้เที่ยวแล้วทำนี่มันก็ไข่วู
คือเก่าแล้วครับ
สองตัวสามตัว
ทุ่งมันครับ เข่ง นี่ นี่ครับพี่น้อง เข่งแม่ละแสนครับ
อืม
<laughs> นี่
อายุมาทุกงวดนั่นไม่ได้ไปขิงอ้อยต่อย กินลึกขึ้นนี่
เข่งแม่ละแสนนะ
หมอคุณหมอคุณหมอ
ดีดองวะ
ว่าตัวบังหันมันปลาขาวพวกเรา ว่าขั้นเวทนี่เปียกบัด
โอ้ที่มันดิดนะ
เออ มันปลาเข็งกูมันปลาขาว ปลาเข็งกับโบเมน ที่มันปลายัง
นะครับพี่น้อง ผลงาน ผลงานเมื่อนี้ครับ นี่มา นะครับ ปลาดุกช่องครับปลาตะเพียนปลาเค็งครับผม นี่เป็นวันค้างไว้ครับ ถือว่ามันอยู่ครับ
มารวบยอดให้เพิ่นเบิ่งวันนี้
นี่ครับ
นี่ละ ป่าหน้าโคกได้ซ้ำนี่ละมือนี่ มองขังปลาก็ได้
นี่พี่น้อง เบิ่งเรา หามาได้ก็มาค้างไว้นี่ก่อนครับ
นี่ละป่าหน้าโคกก็ได้มือนี่
มีฮอตเอียนครับ ปลาดุก
ปลานิ่นก็มีไปเข็ง ปลาตะเพียนตายแล้ว
ปลาคอก็มีครับ หามาได้ก็มาค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ก่อนครับ
จึงบ่ตาย
โอ้ปลาตะเพียนตายแล้ว
บ่เดียวหรอกปลาดิ
คำแล้วครับผมเออดึกแล้ว ยี่ได้เข้าบ้านนอนครับ
เอ้ย นี่ละปลา หน้าโคก ต้นนี้ละ แต่ว่ากับไข่ก็บ่ได้ดอก
เนียนครับผม
ไข่เนี่ยแต่มันอยู่ใกล้ เถียงเจ้าของ บ่ได้ไปไปทางอื่น
ไม่ได้ไปไกลครับ
เออซ้ำนี่ละ
ครับผม
เลิกแล้วมื้อนี้ก็ได้
ดึกแล้วผมก็เข้าบ้านนอนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
มื้อหน้าก็จักเบิ่งมาอีก
ครับ
ลุกไปทางใต้พุ่นละมื้อหน้าก็ได้
ฝาก
ไป
เป็นกำลังใจให้ทีมงานฮังรินถิ่นอีสานเด้อครับผม ได้เฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อครับผม มือใดมือบอแล้วครับ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผม วันนี้วันเราก็ยิด อาบน้ำนอนแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ